สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้ว ก็ขอให้ทุกคนสุขสันต์ในวันตรุษจีนนะคะ วันนี้เรามาทำซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มกันค่ะ ซาลาเปาเป็นหนึ่งในอาหารมงคลที่นิยมไหว้ในวันตรุษจีนนะคะ คำว่าเปาในภาษาจีนนั้นแปลว่าห่อค่ะ จึงหมายถึงการห่อเอาเงินทองเข้าบ้านนั่นเองนะคะ สำหรับสูตรและส่วนผสมวางไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการทำไส้กันก่อนเลยค่ะ ซาลาเปาไส้หมูวันนี้เราจะใช้หมูสับติดมันนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสามช้อน ซอสหอยนางรมสามช้อนค่ะ พริกไทยป่น เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แป้งข้าวโพดสามช้อน ตามด้วยน้ำมันงาสองช้อนค่ะ ตอนนี้ใส่เครื่องปรุงครบหมดแล้ว ก็นวดได้เลยค่ะ ส่วนผักเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ นี่ค่ะ นวดหมูจนเหนียวแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปเลยค่ะ สำหรับผักที่จะใส่วันนี้ก็จะมีเห็ดหอม แครอท แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ เห็ดหอมกับแครอทหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ คราวนี้นวดแบบเบามือเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อไปไปทำแป้งซาลาเปาที่จะมาห่อนะคะ ใช้นมสด สองร้อยห้าสิบ กรัม นำไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วตามด้วยยีสต์ค่ะ เราจะปลุกยีสต์ก่อนนะคะ ใส่ยีสต์ลงไป สอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน เราจะพักไว้ ห้า นาทีนะคะ ให้ยีสต์ทำงานก่อนค่ะ ระหว่างรอยีสต์ให้ทำงาน เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันก่อนนะคะ แป้งใช้แป้งสาลีตาบัวแดงค่ะ แป้งสาลี สามร้อยแปดสิบ กรัม ผงฟู สอง ช้อนชาค่ะ ร่อนให้เข้ากัน หลังจากร่อนแป้งเสร็จแล้ว เทยีสต์ที่เราผสมไว้ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ใช้อยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ และนวดต่อประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอนวดได้ที่เขาจะไม่ติดอ่างแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ให้แป้งขึ้นฟูเป็น สอง เท่านะคะ ตอนนี้ครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วค่ะ เรามาโรยแป้งนวลรอไว้ก่อนเลยนะคะ แป้งนวลก็ใช้แป้งซาลาเปาที่เราใช้ค่ะ นี่ค่ะฟูขึ้นเป็น สอง เท่าแล้วนะคะ ใช้มือกดไล่ฟองอากาศ เดี๋ยวเราจะนำแป้งออกมาแบ่งค่ะ แบ่งแป้งออกเป็น สอง ก้อนแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวแต่ละก้อนเราจะแบ่งได้อีก แปด ชิ้นนะคะ ทั้งหมดสูตรนี้ได้อยู่ที่ สิบหก ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วทำแต่ละชิ้นให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วคลุมผ้าพักไว้ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ พอครบ สิบ นาทีแล้วเรามาห่อกันเลยค่ะ นำแป้งออกมากลึงเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ กลิ้งจากตรงกลางออกมาวนให้รอบนะคะ ทำแบบนี้เพื่อให้ตรงกลางยังมีความหนาของแป้งอยู่ค่ะ จากนั้นใส่ไส้หมูสับลงไปค่ะ แล้ววางไข่เค็มไว้ตรงกลาง สำหรับไข่เค็มเพื่อนๆต้องเอาไปอบหรือไปนึ่งก่อนนะคะ สัก ห้า นาทีค่ะ ต่อไปไปดูวิธีห่อกันค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาแล้วจับจีบแบบนี้เลยนะคะ วนให้รอบเลยค่ะ วิธีนี้จะง่ายมากๆนะคะ พอจับจีบรอบแล้ว บิดเป็นเกลียวได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อีกวิธีหนึ่งก็จะยกขึ้นมาจับจีบ อยู่ที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหน นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ทำให้ครบหมดทุกอันเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปสองช้อนนะคะ น้ำส้มสายชูจะช่วยให้แป้งซาลาเปาของเรามีความขาวค่ะ จะใช้เวลานึ่ง สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้ซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นแล้วมาชิมกันค่ะ นี่เลยค่ะลูกใหญ่ๆ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยลงตัวเลยค่ะ แป้งนุ่มฟูและรสชาติของหมูก็ใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนด้วยนะคะ ตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ